สั่งมาเลยวันแรกของการให้นั่งกินในร้าน
จุกจุก
ไม่ให้กูกินนะใช่ไหม
ได้
147 บาทเท่านั้นต่อหัว
มันมีรถกับข้าวอ่ะ
สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการเห็นเบลกินบอกด้วยนะคะวันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวสุกี้ตี๋น้อยแบบสั่งกลับบ้านนั่นเองค่ะ
พี่เจเหรอ
ถามว่าอาทิตย์ที่แล้วเรากินตี๋น้อยกี่วันคะ
3 วัน
เราเรียกว่าเราเป็นตี๋น้อย lover เลยทีเดียวเพราะว่าช่วงนี้ทำไม
เขาล็อกดาวน์แบบไม่ล็อกดาวน์
เขาบอกว่ากึ่ง
มีคำอะไรอีก
กึ่ง
นะจ๊ะ
ล็อกกี่ล็อกแตก
นึกจะล็อกก็ล็อกอ่ะเหมือนล็อกบ้าน
แล้วก็เลย
เราเป็นตี๋น้อย lover อยู่แล้วเราก็เลยสั่งมา
เลยวันแรกของการให้นั่งกินในร้าน
จุกจุก
ไม่ให้กูกินนะใช่ไหม
ได้
มาเริ่มของเรื่องของราคาเราสั่งมา2เซตถูกปะ
เราสั่งนี้คือคนอาจจะคิดว่า Delivery เนี่ยมันแพงกว่า
นั่งกินที่ร้านหรือเปล่า
แต่ว่าเราก็ไม่ได้เป็นคนกินแบบจุมากนี่
ใช่เปล่า
มึง
ไม่ควรพูดอะไรอย่างนั้น
กำหนดชีวิตกันร้อยไง
ไม่ควรพูด
งั้นเราลองดูราคากันก่อน
เริ่มต้นกันที่เซตหมู
179 บาท
179 บาทนะคะ
มีนี่นะ
มีอะไรบ้างคะ
มีหมูอันนี้
หมูนี้
ก็จะมีแบบทั้ง3ชั้นแล้วก็ใส่คอป่ะ
ใช่ใช่มีหมูหลากหลายชนิดมีหมูอันนี้ด้วยหมู
หมูไม้ไผ่
เลิก
กูลูกชิ้นต่างๆนะคะ
แล้วก็ผักด้วยหนึ่ง
แล้วก็แพ็คหนึ่งเซต
แล้วก็น้ำจิ้มน้อยหนึ่ง
แล้วก็มีอันนี้เขามีแฮนนี่
ก็มีพวกกระเทียมนิดหน่อย
ใช่น้ำซุปก็คือ
เราเลือก
ได้ว่าเอาดำหรือใส
เราเอาหมูน้ำดำแล้วก็เนื้อน้ำใส
โอเค
อันนี้เซต
เฮ้ย179กินได้อีก
สองป่ะ
สอง
ใช่ป่ะ
สองคนอิ่มป่ะไม่อิ่มหรอ
อิ่ม
มีเซต
เนื้อ
เนื้อชุดเนื้อก็179
เนื้อ179หรอ
179
มีเนื้องัว
เนื้อวัวแล้วก็ลูก
แล้วก็มีลูกชิ้นต่างๆมีด้วย
ปลาไอเนี่ยอะไรนะปลาชีสแล้วก็ลูกชิ้นปลาแล้วก็เต้าหู้
แล้วก็หอยแล้วก็มีน้ำซุป
มีหอยให้ด้วย
แล้วเลือกคู่แมทเป็นน้ำซุปดำ
เป็นน้ำซุปดำ
พูดตามไหมวะ
มีอะไรบ้างคะคุณแม่
หมูครึ่งโลพี่นุ้ยสั่งหมูสามชั้น500 กรัมราคา139 บาท
กดเชี่ย139
ลบหนึ่งเซต
เดี๋ยวบอกก่อนราคานี้ไม่รวมแบบเจ็ดนะ
ค่าส่งอ่ะ
ค่าส่งอีกก็แล้วแต่ว่าเราอยู่ไกลๆยังไง
อันนี้139
ครึ่งโล
ครึ่งโล
แล้วก็
มีหยก
ครึ่งโล
เท่าไหร่59 บาท
มีหยก59 บาทจริงแล้วก็มีเต้าหู้ปลา
เต้าหู้ชีสเต้าหู้ปลาเต้าหู้ชีสอันนี้ทุกคน love
59 บาท250 กรัม
ทุกคน love อันนี้
แล้วก็หมูสาหร่าย
หมูไม้ไผ่ทรงเครื่องอันนี้79 บาทนะ
เฮ้ยนี่มันถุงใหญ่มากเลยนะ
250 กรัมค่ะ
อันนี้พี่โชคชอบ
หมูสาหร่าย79 บาท
หมูสาหร่าย79 บาทสำหรับคนที่ชอบกินน้ำจิ้มก็สั่งน้ำจิ้มมาเพิ่มเท่าไหร่คะ
น้ำจิ้มขวดละ น้ำจิ้มขวดละ69 บาทค่ะ
น้ำจิ้มคนละ69 บาทค่ะคุณผู้ชมคะน้ำจิ้ม
และเราก็สั่งผักเพิ่มอีก
เราสั่งผักเพิ่มอีก2 ชุด
ผักอีกเท่าไหร่คะ
36 บาทค่ะ
อุ้ยผัก 36 บาท
ชุดละ
โอ้ดูดิ
ถุงเท่านี้
ถึงเท่าเถค่ะ
มีข้าวโพดสองมา
มีข้าวโพดสองอ่ะ
เห็ดอีก
น้ำซุปอยู่ในตะกร้า
work
น่ารัก
อ่ะทั้งหมดทั้งมวลเนี้ย
เราหมดไปเท่าไหร่
1,035 บาท
1,035 บาท
รวมค่าส่งยัง
รวมค่าส่ง 50 บาทแล้ว
ซึ่งเรากินกัน
รวมค่าส่ง 7
7
7
คน
คนหาร
คนตกคนละ147 บาทค่ะ
เฮ้ย
147บาทเท่านั้น
มันถูกกว่าที่ร้านอีก
มันถูกกว่าที่ร้านอีก
เฮ้ยมาถูกเวลาดิอะทุกคน
แต่เราต้องล้างจานเอง
147 บาทนะคะทุกคน
นี่มันอยู่ตลาดเลย
147 บาทเท่านั้นต่อหัว
เหมือนมีรถกับข้าวอ่ะ
ก็คือปลอดภัยหายห่วงกินอยู่บ้าน
ปลอดภัย กินอยู่บ้านแถมนี้มา
อิ่ม
นะจ๊ะ
ด้วย
แถมตะเกียบด้วย
ตะเกียบไม้ไผ่
ตะเกียบไม่ได้ตะเกียบธรรมดานะ
ตะเกียบไม้ไผ่ธรรมชาติ
ธรรมชาติ
คนละ150 บาทอิ่มมากๆกินที่ร้าน250
ใช่
ไม่ต่างเลยรสชาติ
โอ้
ไม่ต่าง
ไม่ต่างเลย
อร่อย
ไม่ต่างเหมือนกัน
หอม
หอม
ตอนนี้เหรอ
ใช่
อ่ะ
แต่วันนี้นะคะทางเห็นเบลกินบอกด้วยนะคะขอลาไปก่อนนะคะขอตัวไปกินตี๋น้อยกันก่อนนะคะขอบคุณมากค่ะที่ติดตามค่ะสวัสดีค่ะ
จะไหว